การที่เราเลือกเพลงสากลมาเป็นเพลงบังคับในสัปดาห์ที่สี่ก็เพื่อจะยืนยันสำหรับความคิดที่ว่าอะไรที่ทำไม่ได้อะถ้าเราพยายามเราตั้งใจเราจะทำมันได้
มันจะยากในส่วนของการที่เราจะเข้าใจแล้วก็การที่เราจะแสดงความรู้สึกออกมาครับผมจะเป็นส่วนที่ยากในจุดนี้
ช่วยผมแบบว่า support ดีมากเลยครับในกลุ่มเรากลุ่มเรามีแค่สี่คนครับก็จะดูแลกันง่ายหน่อยไปไหนก็ไปด้วยกันซ้อมก็ซ้อมด้วยกันตลอดเวลาเลยตอนแรกเครียดครับตอนนี้เริ่ม relax แล้วเพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนๆครับผม
เป็นเซตที่ลงตัวมากค่ะ หนูพูดตรงๆว่าแบบตั้งแต่ week แรกจนจนถึง week นี้หนูว่าเซตเนี้ยแหละค่ะลงตัวที่สุดแล้วหนูหนูชอบมาก week นี้หนูชอบมากเลย
เพลงสากลเนี่ยช่วยน้องในเรื่องของการพิสูจน์เหมือนลูกทุ่งอะพิสูจน์ว่าไม่ใช่แต่เรียนอย่างเดียวถ้าให้ทำอะไรถ้าคุณตั้งใจมีความพยายามความอดทนคุณทำได้ดังนั้นเราจึงได้เอาหลากหลายประเภทของเพลงเนี่ยเข้ามาให้น้องได้ฝึกในความรู้สึกว่ามันต้องท้าทายเพราะว่าพื้นเพเขาดีอยู่แล้วภาษาเขาก็ต้องดีด้วยถ้าเขาไม่ดีเขาก็ต้องฝึกให้ดีมันก็จะได้พิสูจน์ว่าเขาจะเป็นเด็กเก่งและดีได้จริงหรือเปล่า
ต้องต้องหัดร้องเยอะๆครับต้องวอร์มให้ถูกวิธี ต้องรู้จักการหายใจให้ถูกการเปล่งเสียงออกมาว่ามันควรจะเปล่งออกมายังไงก็ค่อยๆได้โจทย์ที่มันยากขึ้นเรื่อยๆครับผม week สอง week สามจนถึง week dance ผมรู้สึกว่ามันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับจากเดิมที่ผมเริ่มจากศูนย์ครับตอนนี้ผมค่อยไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เมื่อก่อนเป็นคนที่ร้องเพลงแบบว่าร้องเรื่อยๆไม่ได้แบบใส่หนักเบาไม่ได้แบบมารู้เทคนิคลึกๆอะไรแบบนี้ครับพอได้มารู้ก็ตอนแรกตื่นเต้นมาเลยครับว่าแบบเฮ้ยเราจะได้เรียนอะไรแบบนี้หรออะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมไม่มีโอกาสเรียนอะไรแบบนี้เลยพอได้เข้าบ้านมาก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับที่ทำได้
มาจับเข่านั่งคุยกันว่าแบบเอ้ยจะทำยังไงให้มันแบบว่าคนดูสนุกด้วยได้อะไรแบบนี้ก็มาคุยกันว่าแบบฉันจะไปทางนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้นะฉันจะอารมณ์นี้นะจะเป็นผีบ้าผีบอกันยังไงแต่ว่าจะเลื้อยกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันแบบนี้ค่ะ
ถามว่าทำไมน้องพัฒนาได้ก็เพราะว่าเขาอยากจะพัฒนาไงเขาอยากจะทำให้ดีไงแล้วก็ทำให้ดีขึ้นดีขึ้นมีพัฒนาการทุกเรื่องเลยรวมทั้งหน้าตา วันนั้นมันก็ไม่ได้หล่อสวยขนาดนี้แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นความมั่นใจใช่ไหมการดูแลใส่ใจตัวเองใช่ไหมการพัฒนาเนี่ยมันก็เลยไปพร้อมกันเราร้องได้เต้นได้นี่ทีนี้บุคลิกลักษณะการควบคุมตัวเองการดูแลตัวเองมันก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เปลี่ยนได้ดูแลตัวเองดีแล้วรู้ว่าเมื่อไปอยู่บนเวทีเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะได้รับความสนใจจากกรรมการจากกองเชียร์อันนี้เขาเก็บไว้แล้วเขาก็จัดการกับตัวของเขาเองเราไม่ได้บอกให้เขาหล่อขึ้นสวยขึ้นแต่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นค่ะจะมาเห็นแววเอาสัปดาห์ที่สี่นี่แหละชัดหน่อย
ก่อนขึ้นเวทีก็จะนึกถึงคำที่ครูสอนมาว่าเราพลาดจุดไหนบ้างเราควรเติมตรงไหนควรปรับอะไรแล้วเราก็มาปรับใช้บนเวทีเราที่ขาดไม่ได้เลยเลยครับก็คือสติเรามีสติเท่ากับเราเหมือนกับเรามีทุกอย่างจริงๆ
รุ่นก่อนจะมีบางคนที่อาจจะร้องไม่ได้หรือว่าเต้นได้ร้องไม่ได้ร้องคล่องแต่ว่ารุ่นนี้แบบเก่งหนูต้องยอมรับเลยว่าน้องเก่งมากเพราะหนูมาดูแล้วแบบทำไมแบบคุณภาพมันเท่ากันขนาดนี้แบบน้องเอาไปใช้แบบได้แบบใช้งานได้เลยอะความสามารถของน้องเขาเท่ากันจนทำให้แบบโชว์มันออกมาดีมากกว่าที่คิดอีกชื่นชม
ความประทับใจของป้าก็คือมันเป็นอะไรที่เหมือนก้าวกระโดดจากวีคสามมาค่อนข้างเยอะมากอ่ะหนึ่งคือเพลงสากลไม่ได้คาดหวังว่าจะแบบโอ้โหแผดเสียงหรือว่าเหมือนกึ่งจะตะโกนหรืออะไรเขาทำได้หมดเลยอ่ะแม้อาจจะยังไม่ดีแต่กล้าที่จะทำให้มันรู้ว่าทำได้แค่ไหนอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ดีคนเราถ้าไม่กล้าไม่ลองอ่ะไม่มีทางรู้หรอกว่าตัวเองจะทำได้ดีหรือไม่ดีแค่ไหนและยิ่งไปเห็นเขาเหนื่อยเหนื่อยนอนหลับรอที่จะเรียนทุกอย่างมันเป็นระเบียบมันมีวินัยมันมีความรับผิดชอบเข้ามาให้เขาต้องดูแลตัวเองอย่างมากเลยแล้วเขาทำได้เขาไม่ท้อเขาไม่บ่นถ้าไม่ภูมิใจก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้ว
อย่างที่ป้าหม่อมเคยบอกเราเข้ามาเราได้เรียนอังกฤษเราได้เรียนร้องเพลงเราได้เรียนเต้นซึ่งถ้าเราออกไปข้างนอกเราไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสเรียนอะไรแบบนี้ไหมแต่ว่าเราอยู่ในบ้านครับถ้าเราเก็บเกี่ยวเราเปิดใจที่จะรับสิ่งที่ครูให้เราเต็มที่มันไม่มีคำว่าขาดทุนแน่ๆครับเราได้แต่กำไรกลับไปแล้วถึงเวลาที่เราต้องออกไปก็เราสามารถนำไปปรับใช้อะไรได้อีกง่ายๆเลยครับก็คือการเข้าสังคมอย่างน้อยถ้าเรามี skill นี้ติดตัวไปไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนหรือว่าจะเข้ากับใครยังไงเราก็เข้ากับทุกคนได้
ฝากไว้นะครับว่าอะไรที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้หรืออะไรที่เราคิดว่าเราคงทำไม่ได้หรอกไม่กล้าอย่าไปคิดแบบนั้นเลยครับเพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คิดแต่สุดท้ายพอเราเปิดใจที่เราจะทำมันเราจะค้นพบตัวเองว่าเราชอบอะไรครับผม
จากที่มาอยู่ด้วยสามวันนี้รู้สึกว่าไม่มีคนไหนควรออกเลยแต่ว่าตามกฎกติกาแล้วคิดว่าน้องทำดีมากแล้วแล้วก็น้องไม่ต้องเสียใจถ้าสมมติน้องตกเพราะว่าน้องทำดีแล้วก็เต็มที่มันมากๆแล้วจริงๆส่วนน้องที่เข้าไปก็ขอให้ตั้งใจทำงานในระยะหนึ่งปีนี้แล้วก็มีความสุขมากๆ
สำหรับสัปดาห์หน้าซึ่งจะเป็นสัปดาห์สุดท้าย อันนี้ก็ได้รับพระกรุณาธิคุณจากองค์ประธานโครงการที่จะเสด็จมาเป็นองค์ประธาน แล้วก็ทรงร่วมแสดงคอนเสิร์ตกับน้อง สิบหก คนด้วย มันเป็นขวัญกำลังใจของของทุกคน น้องที่ออกจากบ้านไปทั้งหมดก็จะกลับเข้ามา เพื่อมารับพระราชทานเข็ม To be number one idol สิบสาม มีสถานะเท่ากัน เราพิสูจน์ได้ว่าพระองค์ท่านเสด็จมาเพื่อ สี่สิบ คนไม่ใช่ สิบหก คนแค่นั้น